สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เลิกงานแล้วนะคะ พามาชมบรรยากาศค่ะ วันนี้มาทางทะเล ดูกุหลาบ กุหลาบทะเล สวยมากทุกคน ดูค่ะ เยอะมาก สวยสวย หอมด้วยนะคะทุกคน หอมเย็นๆ ดูค่ะ สวยมากเลย เยอะด้วย นี่นะคะ เดินชมบรรยากาศค่ะทุกคน ดูค่ะ สวย ดอกนี้ก็สวย ดอกเล็กแต่สวยค่ะ สีชมพู อมขาวนะคะ มันมีขนนกขนไก่ นี่นะคะ ทางลูกรัง วันนี้กลับบ้านทางลูกรัง คิดถึงบ้านเรา เห็นดอกไอ้เนี่ยทุกคน จะพาไปดูดอกสนค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนที่เดนมาร์ก ดูท้องฟ้าค่ะ สวย หญ้าเขียว น่าให้งัวกิน นี่ค่ะทุกคน ดอกไอ้เนี่ย ดอกสนน่ะ สวยจังเลย เพิ่งจะเคยเห็น เคยเห็นแต่ตอนมันแห้งเนาะ ไม่เคยเห็นมันเป็นงี้ แต่ว่าไม่รู้มีไอ้นี่หรือเปล่า สวยมากเลย ดูค่ะ สวยจริง อันนี้ยังไม่แก่หรือว่าคนละชนิดก็ไม่รู้ ชนิดเดียวกันแหละ แต่เพิ่งจะนั่น พี่น้องเชื่อไหม เวลาเคาะนะ มันเหมือนละอองอะ เนี่ย เห็นไหมคะ ไม่รู้ <laughs> เหมือนแป้งอะ เห็นไหมคะ ไม่รู้ว่าอันตรายหรือเปล่า แบบเป็นสารพิษน่ะ ดูค่ะ เราก็ถอยหนี <laughs> เคาะแล้วก็ถอยหนีนะคะทุกคน แปลกมากเลยอ่ะ ดูขยม ขยมกิ่ง เป็นละอองอะ น่ากลัว เดี๋ยวคัน ต้องถอยออกห่างเพราะว่าลมมันมาทางนี้ สวยมากแต่สีนี้สวย แต่สีนี้ไม่มี มีอยู่แต่ว่ามันน้อยไง สงสัยอันโน้นอ่อน สวยค่ะ ไปค่ะทุกคน ชมดอก กุหลาบทะเล เอารถไปจอดไว้ข้างบนแล้วนะคะ โอ้ยนกคาบปลาหรือคาบอะไรไม่รู้ คาบเหยื่อชิ้นเบ้อเร่อเลย ชอบมากเลยเนี่ยไอเนี้ย กุหลาบทะเลเนี่ยทุกคน มันสวย สีสวยแล้วก็หอม สีสวยแล้วก็หอมแล้วก็เยอะมาก นี่ร่วงหมดแล้วนะคะเนี่ย จะร่วงหมดแล้ว ไม่รู้ไอ้นี่เข้าคอหรือเปล่า นี่เขาก็ตัดทำทางนี่นะคะ มีคนนะคะทุกคน พี่น้องไม่รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่เบี้ยผักเสี้ยนหรอก ค่อยคิดว่าเบี้ยผักเสี้ยนมาซ่าน จะมาเก็บสักหน่อย นอนผักเสี้ยนเป็นดอกแล้วไม่มีแล้วค่ะทุกคน คงไม่ได้กินอีกแล้ว คงหมดหน้าเก็บแล้วแหละ นี่นะคะ สวยมากเลย ทั้งสวยทั้งหอม โอ้ย ดูค่ะ เป็นดงเลย โอ้ยสวยมาก สวยมากสวยมาก ดูค่ะ นี่ตรงนี้สวย นี่สวย ไม่ล็อกรถเดี๋ยวจะไปล็อกรถก่อน ดูค่ะทุกคน สวยมากเลย โอ้ย ตุ่มๆก็ยังเยอะอยู่นะคะทุกคน ดูค่ะ โอ้ยหอม หอมมากเหมือนอยู่ในร้านน้ำหอมเลยค่ะทุกคน ดูค่ะมียาวไปโน่นเลยนะคะ
Hoi.
หาย
你好。你好。
หาย นี่ห่าวพ่อง อุ้ย <laughs> ลืมไปว่าถ่ายคลิปอยู่ <laughs> ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะทุกคน เมานะคะทุกคน แขก เป็นแขกเมา ไปโน่นแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ ทำไมคนเราชอบว่าเห็นคนเอเชียนเป็นคนจีนเนาะ เมื่อกี้เขาหวัดดีแบบหนีเห่า สวย สวยค่ะ ไปดูทะเลทุกคน ร้อนละ หน่อยเดียว นี่นะคะ โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง เพิ่งมาเห็นกับตาค่ะ จะได้รู้แบบงามมาก ฮอก็บินเมื่อไหร่ เมื่อวันไหนอะ วันอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า ไอ้เครื่องบินทหาร บินบ่อยมากทุกคน แล้วก็หลายลำด้วย ลำใหญ่ๆนะคะ ดูค่ะ ดูค่ะ สวยมาก นี่ตรงนี้มีสีขาวด้วย เห็นไหมคะ โอ้ย มันโรยแล้วนะเนี่ย ไม่ได้มาเดินทะเลเลยค่ะทุกคน ทำงาน โอ้ย ตรงนี้เป็นไอ้นี่ด้วย เป็นก้อนหิน มาหาช้อนไอ้นี่ดีกว่า เนี่ยเป็นโขดหิน ชายช้อนกุ้งค่ะ กุ้งฝอยคงเยอะแล้วแหละ ดูค่ะ ว่าจะล็อกรถก็ไม่ได้ล็อกรถค่ะพี่น้อง ข่อยสะออนดอกไม้ มันงาม หอมพร้อม โอ้ย นี่ค่ะ มองไปข้างในก็มีแต่ดอกกุหลาบทะเลนะคะทุกคน ไม่ได้เดินไปทางโน้น คนเยอะมากเลยทุกคน ไกลๆนู่น ไปค่ะ ชมดอกไม้ทะเลชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะทุกคน อันนี้คือธรรมชาติสวยงามจริงๆค่ะ ดอกขาวเข้าไม่ถึงค่ะทุกคนเพราะว่ามันมีหนามเนาะ ต้นไอ้นี่เป็นหนามดูค่ะ สวยมาก ไปค่ะกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน จักรยานคู่ใจ แบกกล้องลงทะเลถ่ายรูปดีกว่า ดูค่ะทุกคน สะออนงามหลายค่ะทุกคน ดูไม่เบื่อค่ะ นกแต้แวด ดูไม่เบื่อ แล้วมันหอมมาก หอมจริงๆค่ะทุกคน ไม่ใช่หอมเล่นๆนะ เก็บไปแล้วก็ไปใส่แก้ว แช่แก้วไอ้นั่น ให้กลิ่นหอมเขาออก ดูตุ่มๆ สวยมากเลย โอ้ยแอดดันลงคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน Thank you to everyone for watching. Thank you so much. โอ้ย เห็นไหม เข้ามาตอม ขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ